สวัสดีลูกค้าร้าน Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้นะคะแอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้ามาอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson Road King Special รถปี 2021 เลยค่ะลูกค้าสำหรับคันนี้ก็เป็นสเปค MLY ตัวประกอบไทยนะคะ เลขไมล์ของคันนี้ค่ะ ค่ะ เลขไมล์อยู่ที่ 10,000 กับ 399 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson Road King Special ปี 2021 คันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Milwaukee 8 114 Cubic นะคะ 1,868 cc นะคะ คันนี้เป็นตัวที่เป็นตัวเครื่องดำฝาดำจากโรงงานทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝาเครื่องฝา timer ฝาเดอร์บี้นะคะ โช้คหน้ากลางถังน้ำมันแฮนด์ทุกอย่างเป็นสีดำทั้งหมดจากโรงงานนะคะลูกค้า นี่ค่ะจะมีคำว่า Road King ที่ตุ๊กตาแฮนด์อยู่ตรงด้านนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไปจนถึงชุดไฟเลี้ยวหลังก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับสีของคันนี้สีสวยมากนะคะน้องอะโวคาโดนะคะ สีเป็นสีเขียวนมนะคะ เป็นสีเขียวนวลๆค่ะลูกค้ามีชื่อสีว่า Deadwood Green ถ้าลูกค้าที่ติดตามร้านเราเนี่ยจะเคยเห็นในแฟตบอยคันที่แล้วนะคะ ก็คือเป็นสีเขียวนี้เลย ซึ่งคันนั้นฮอตมากๆนะคะ สำหรับคันนี้ใหม่มากจริงๆค่ะ ด้วยเลขไมล์เพียง 10,000 เท่านั้นค่ะ ใหม่สติกเกอร์ยังไม่ได้ ลอกออกเลยนะคะลูกค้ามาพร้อมโลโก้ Harley Davidson Motorcycle รุ่นใหม่เลยนะคะ เป็นโลโก้รุ่นใหม่เลยนะคะนี่ค่ะสเปค MLY ตัวประกอบไทยนะคะ คันนี้รถสภาพกริบมากค่ะ นี่ค่ะรถทั้งคันไม่มีตำหนิตรงไหนเลยนะคะ มีแค่รอยขนแมวนิดหน่อยตามการเช็ดถูทั่วไปค่ะ แต่แอดมินทำการขัดเคลือบมาให้ลูกค้าเป็นอย่างดีนะคะ คันนี้สีเดิมทั้งคันแล้วก็รถสวยมากนะคะสำหรับของแต่งค่ะก็จะมาพร้อมกับท่อคู่ CFR นะคะ แล้วก็คันนี้ได้ติดชุดพัดลมระบายความร้อนของ HD มานะคะ ติดตั้งมาเพิ่มเติมนะคะ จะมีสวิตช์อยู่ตรงด้านนี้นะคะลูกค้า แคชบาร์ตัวรถเป็นของ HD แคชบาร์กระเป๋าเป็นของ HD ค่ะ ชิวหน้านะคะเป็นชิวหน้า smoke ของ HD เช่นเดียวกันค่ะสำหรับชิวหน้า smoke เนี่ยจะปรับได้ปรับให้ลมเข้าได้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะเราสามารถปรับได้ตามใจชอบเลย เราจะปิดก็ได้ค่ะ ไม่ให้ลมเข้าหรือว่าเราจะเปิดแล้วแต่มือเราเลยเป็นระบบ manual นะคะ นี่ค่ะ แฮนด์เป็นแฮนด์เดิมนะคะคาดกลางถังน้ำมันสีดำสวยงาม มีคำว่า HD แบบนี้เลยนะคะ โลโก้ใหม่สวยมากค่ะ โลโก้นี้น่าจะเป็นตั้งแต่ปี 2021 ขึ้นมานะคะ สวยมากค่ะลูกค้า ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้า LED ตัวใหม่แล้วนะคะ จะมีโลโก้ HD อยู่ตรงด้านบนตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เท่ๆเลย สวยมากนะคะสำหรับรถ King Special นะคะ พร้อมเดินทางเลยค่ะลูกค้า ตัวล้อแม็กก็สวยนะคะ ฝาเดอร์บี้เดิม สีดำ 114 cubic ค่ะ ขอบแต่สีดำจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ รถปี 21 นะคะ เลขเกียร์ T21 นะคะ นี่ค่ะ โมเดลนะคะก็คือ FLHRXS นะคะ ก็คือรถ King Special Factory HDMC Thailand Limited นะคะ รถเดือน 8 ปี 21 ค่ะ กริบกริบเลยค่ะลูกค้า ใครที่มองหารถ King อยู่นะคะ นี่ค่ะ มีปลอกแฮนด์ AVON ด้วยนะคะ กระจกก็เป็นกระจกของ HD นะคะ นี่ค่ะ จะมี HD อยู่ตรงมุมนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ ฝาครอบกระปุกน้ำมันเบรกคือสวยงามนะคะ ไม่มีกระชอกเลยนะคะ ปุ่มประกับสวิตช์ทุกอย่างนะคะ เนียนกริบค่ะสำหรับคันนี้ได้มาก็คือ ล้างแล้วก็ขายได้เลยนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ รถใหม่มากนะคะ กระเป๋าด้านในค่ะ กระเป๋าแท้แน่นอนนะคะ สีเดิมโรงงานค่ะ สำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ลูกค้าที่สนใจ Harley Davidson Road King Special ปี 2021 สี Deadwood Green คันนี้สามารถโทรนะคะ หรือทัก Line Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ